ลาบปลาครับ ลาบเหนียวครับ ปลาแม่น้ำโขงครับ เหนียวครับลาบเหนียว ครับมาพอคือกันคือเก่าครับมื้อนี้อยู่ไหลอุ่นค่ำในหัวติ๋มครับลาบปลาครับ ลาบเหนียวครับ เดี๋ยวพักก่อนพี่น้อง ขั้นแรกต้องพักให้มันมุนก่อน ครับแล้วก็มาตำ ใส่ข้าวคั่วตำใส่บักพริก ลาบเหนียวครับปลาแม่น้ำโขงเป็นไงครับเสียงผักสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวรอในหัวติ๋มมาลาบครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานตอนลาบอีกด้วยครับเด้อ เดี๋ยวตอนนี้พักถาในหัวคุณก่อน ซูมเข้ามาเบิ่งใกล้ๆเลยครับซูมเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ ในโคกก็มีครับ พักครับพักให้มันมุนครับพี่น้อง ปลาโขงครับ เอาเขามาเบิ่งใกล้ๆครับสีแล้วเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนลาบด้วยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งที่นอนสำหรับคืนนี้ครับรีสอร์ท ดีมานอนก็มาได้คืนละ100รับรองร่มบ่เขาครับ นี่ครับข้างในรีสอร์ทครับ นอนนี่แหละครับคืนนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งพรานติ๋มลาบปลาต่อครับลาบเหนียวครับมื้อนี้ลาบเหนียว ไล่อุ่นค่ำครับตอนเย็นๆ
ใส่ร้ายแท้
ไปตู้นอนต้มครับ
ไปตู่มันร้อน
ได้บรรยากาศครับควนไฟครับตำปลา แสบตายิ้มหายเลย ต้มห้อยเรือครับมื้อนี้ต้มห้อยเรือเมนูครับต้มห้อยเรือลาบปลาครับ
หนาวเลย นอนตุ่มบ่
ครับนี่ห้อยเรือครับไปซื้อมามื้อนี้ครับ
บ่มันเนี่ย
โอ้ใจหน่วยใหญ่ๆครับสุดยอดครับ เดี๋ยวไปเอาหอมกันนะครับอยู่สวน ไปกับพานแปมครับ ให้พานติ๋มตำถาครับ
หอมเอาทั้งหอมปี
เอาผักไปกินกับน้ำตัวนี่ผักกาด
พูนผักกาดนั่น
หอมปีไหมใช่
พี่อยู่พี่
โอ้ยหอมเปรย์อยู่พูน
เก็บหอมครับ
ผักซี่เนี่ยอะไรว่าก็ต้นหน่อยแท้
พี่ นี่ผักกาดนี่ผักกาดนี่ เก็บผักกาดครับกินกับลาบเหนียวครับ ผักกาดหินปะ
อืม
หยุด
พันติ้มเมินมากินลาบปลามื้อนี้ หอมเปรย์ครับอันนี้
ของพี่ใหญ่ของ โอ้อันนั้นเพิ่นบ่ปลูกเลยบ่นี่
เฮ็ดกับข้าวกินตอนค่ำครับ
ซื้อปุ๋ยซื้อหยัง
โอ้ยพ่อ
บ่
ลงหอมแล้วครับใกล้แล้วแล้วครับ
ขาด
เดี๋ยวมากินนำกันนะครับจักหน่อยแซ่บๆเดี๋ยวสิตุ้ยคำใหญ่ๆให้เบิ่ง ลาบเหนียวครับมื้อนี้ลาบปลาครับลาบปลาแม่น้ำโขงครับ
กูว่าอยู่กูลืมหยังกูลืมกาแฟ
เกลือมาลงดูให้หน่อยหนึ่งให้คิดว่าขาดเกลือ
ข้อยก็บ่ได้เอากาแฟมาเด้อลูกเอ้ย
กำลังปรุงแต่งรสชาติครับ ท่านติ้มมาสุดยอดเลยนะนี่ สุดยอดนี่ใบอ่อนแม่นบ่
เออ นี่ครับมาหน่อยคือว่านะ ไปหานอนสู้
อันนี้เป็น
มันเป็นร้อยกินใบกระท่อมไปอย่างนี้
ซีมแล้วครับ เป็นไง โอเค
จ้ะ
จาง
เกลือเกลือ
ใส่ลงไปอีกเกลือนิดนึง
ใส่เกลือ ไปหาใส่น้ำปลาด้วยเว้ย
หวานข่อยใส่โลดเด้อน้ำปลา
มันตายวะใส่เกลือของมันเข้ากัน
เค
เหนียวไปเรื่อยแล้วใส่เกลือ
วางอันเต็ม
อยู่ครบทีมครับมื้อนี้ เบิดครอบครัว พ่อแม่ลูก3คน
ทีมงานคนมักซิดอินดี้เนาะพี่น้อง
ทีมงานคนมักซิดครับทีมงานคนมักซิด
น้ำเจียวเสียใส่
ลาบเหนียวครับลาบเหนียว ไปตู่นอนตม
ลูกเห็ดคือสิแบบ
เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดมันสิแล้วล่ะ
ที่บ่าวให้หลาย
ใส่ทีเดียวกับตายแล้วเนาะมันสิดีขึ้น วิลเลอร์ที่มีเน็ตเลนว่าวิลเลอร์คือแห้งว่ะ บ่
ลาบเหนียวครับลาบเหนียว
เบิ่งอิหยังซะ
ลาบปลาแม่น้ำโขงครับแซ่บๆปลาสดๆครับ
อยู่ไปใส่ซะ อยู่เฮือน
เด้
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับตอนค่ำ
ไปใส่เกาะ
อยู่เด้อบ่
มีหลายคน
บ่ได้เอาหอมเปรย์ขึ้นมา
มันขี่รถลงไปปลายเนาะเก็บผักมาให้วะ มันหลายแน่แล้วผักนี่
พักใหญ่บ่
มันพอได้กินอยู่ดอกหาบ่งามผักเราปลูกของบ่เป็นนะ
อือปลูกบ่เป็นก็สิบ่
มันแต่อีพ่อได้ปลูกมันจะได้กิน
บ่ยังมาบอก บ่ยังมาบอกอยู่นี่ใส่ปุ๋ยเลย
เรียบร้อยแล้วครับ เมนูมื้อนี้ครับค่ำมื้อนี้ ลาบเหนียวครับ ทอดปลาทูส้มผักเสี้ยนครับ
กับข้าวแรก
กับข้าวแลงครับไร่อุ่นคำ
น้ำหนาว
อาบน้ำครับ
ตอนนี้เวลาก็ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง
ครับ
ลมเย็นๆพี่น้อง สุดยอด ซักแหงแล้วพี่น้องเอ้ย
เมนูเย็นนะครับลาบเหนียวครับ
คุณเลิกมาล้างผักให้แม่
อันนี้ก็เป็นการขัวครับขัวลาบครับ
เบิ่งเด้อ
ขัวให้เพิ่นผู้เพิ่นบ่กิน
ผักกระเดา
ดิบๆครับผม
อ่าผู้ จังได๋ไปเจ๊
บักตันมาดมกันจังไดเดี๋ยวนี้
บักตาล
เอา
กินก่อน อืม
กระเดาขมพี่น้องตุ้ยลาบ
นี่มันเอาสายมันไป
อืมแม่กินขี้มัน
จี้ปลาคอจี้อยู่หน้าไผเว้ยเนี่ยเฮาบ่ทันได้เบิ่งเลย
สายมันอยู่สาย
บ่ทัน
ครับพี่น้อง สมพักเสียนพี่น้อง ผักกาดหินพี่น้อง ปลูกเองครับ ปลอดสารพิษ 100% ครับ
ผู้ติดตามแล้ว280
ปั่นข้าวเหนียวแน่นๆพี่น้องกินลาบปลาครับ ปั่นแน่นๆแล้วก็ยีกพี่น้องนี่ครับ สาธิตวิธีกินพี่น้อง
เฮ็ด มันบ่มีอันนั้นตัด
เขาเอิ้นว่าตายกลางว่างพี่น้องแถวบ้านผมนี่ครับ
เออกินไม่หวานค่ะ
ให้หัน เอ้ยพุ่งเข้าปาก
นี่พี่น้องที่เด็ด
ลูกโดดบ่
มาน้ำลงไป
ค่ะ ไม่ค่ะ
กินมาแล้ว
เดี๋ยวข้างเลยพี่น้อง
มาหนามาหนา
โอ้กุละนายเน็ตดิ
จ๋าบอก
หมุนติ๋ว
ถ้าเกิดนี้เบิ่งขึ้นไปคล้องก่อน
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อครับ หิวข้าว
เอาซะงั้น